วิธีรักษาสิวจากหน้านี้เป็นหน้าตอนนี้ก็ยังมีรอยอะไรอยู่แต่ แกฉันมาไกลมากๆ สิ่งที่ฉันใช้คือตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ มีแค่นี้เลย ล้างหน้าเสร็จก็เช็ดหน้าให้แห้ง แล้วก็โทนเนอร์ แกขวดใหญ่มากๆ แล้วฉันจะบอกว่าฉันใช้มา 2 เดือนแล้ว ทานี้เสร็จปุ๊บ ปล่อยให้มันซึม ทาตัวนี้ ซึ่งโคตรดี มันให้ความชุ่มชื้นดีมาก แล้วก็ไม่เหนอะหนะ ไม่กองอยู่บนผิว มันแบบเป็นความรู้สึกเหมือนเจลที่ซึมลงไปบนหน้า อันนี้คือพระเอก คือผลลัพธ์มันอาจจะแล้วแต่หน้าคน แต่ว่าฉันแต้มปุ๊บ 2 ชั่วโมงยุบเลย แล้วปกติถ้าเราใช้ยาแต้มสิวที่มันใช้คำตรงๆว่ามันแรง มันดูแรง เพราะว่ามันยุบเร็วอะสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือบริเวณที่เราแต้ม ผิวจะแห้งแล้วลอก ตัวนี้ไม่ลอก แล้วความพิเศษคือตัวเนี้ยคือเจลแต้มสิวปกติมันจะมีความเป็นครีมครีมหน่อย อันนี้เป็นเจล แล้วเป็นเจลที่ทาปุ๊บแล้วซึมลงไปในผิว ไม่กองอยู่บนหน้า ซึ่งนั่นทำให้แกสามารถแต่งหน้าต่อได้ คือใครเป็นสิวใครแพ้อะไรรุนแรงนะ ลอง